สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมู่เจ้า แซ่บ ลูกพลับแห้ง นำเข้าจากเกาหลี พี่น้องแซ่บคัก นั่งกินเล่นได้แบบว่าเบิดมื้อเบิดคืน ดู อร่อย ของเกาหลีค่ะ เดี๋ยวติดใจ ที่นี่นะคะ เรื่องแฟนปัจจุบัน ข้อยสิอยากรวบรัดนะคะ ให้มันจบ เดี๋ยวข้อยสิเว้าเรื่องใหม่ให้หมู่เจ้าฟังนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพี่น้อง การที่จะลงเรื่อง 10 นาทีเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ ในตอนนี้ข้อยบ่ฮู้ว่าเป็นเพราะว่าข้อยหรือว่าเป็นเพราะว่าอิหยังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องต่อไปข้อยสิเฮ็ดแค่ 5 นาทีเด้อค่ะ มันลงบ่ได้ มันลงยากคักพี่น้อง ข้อยใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง โหลดตอนเดียว โหลดแล้วแล้วเด้งออกพร้อม แล้วก็ต้องนั่งโหลดใหม่ ข้อยหมุนโทรศัพท์อยู่จั่งซั้นเบิดมื้อ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ไหวนะคะ <laughs> ข้อยต้องเฮ็ดงานด้วย และอีกอย่างหนึ่ง ไปโหลด ไปลงปานแดงกับแกม มันง่ายกว่า เร็วกว่า พี่น้องฝากติดตามด้วยนะคะ อร่อย <laughs> แซ่บอะ ข้อยอยากบอกว่า จากคนที่ข้อยเป็นคนที่แบบว่า หนึ่ง ข้อยเป็นคนที่ ก่อนที่ข้อยสิรู้จักผู้ชายผู้นี้นะคะ ข้อยสิบอกนิสัยข้อยเลย เป็นคนที่อารมณ์ดี สดใส ร่าเริง แล้วก็บ่ค่อยสนใจคนอื่นปานใด บ่สนใจคนอื่น บ่ได้ห่วงใย บ่ได้อิหยัง คือว่า ชีวิตไผชีวิตมัน ข้อยสิดำเนินชีวิตแบบนั้น ชีวิตข้อยก็คือชีวิตข้อย เพราะว่าข้อยคนเดียวก็ยากพอแล้ว ข้อยสิไปสนใจผู้อื่นบ่ได้นะคะ แต่หลังจากที่มาคบเพิ่น มาอยู่นี่ ทุกอย่างต้องเปลี่ยน พี่น้อง วัฒนธรรม ศาสนา การกิน การนอน ทุกอย่างมันต้องแบบ บอกได้เลยว่ามันต้องเป็นระเบียบมาก ข้อยเป็นคนที่สบายๆ ง่ายๆ นะคะ บ่ได้ซีเรียสกับชีวิต มื้อนี้ดี มื้ออื่นบ่ดีก็ซ่างมัน ประมาณนี้นะคะ แต่จากมารู้จักเพิ่นแล้ว คือข้อยเปลี่ยนทุกอย่าง การพูด การกิน การนั่ง ทุกๆ อย่าง การเข้าสังคม เพราะว่าข้อยต้องไปนำเพิ่น การแต่งตัว การแต่งตัวอยู่บ้านกับการแต่งตัวที่ออกไปข้างนอกต่างกันมาก คืออยู่นี่ลาวบอกเลยว่า ถ้าเธอจะก้าวขาออกจากบ้าน เธอจะต้องแต่งตัวดูดี ลาวว่าหนึ่งเลย เพื่อตัวเธอเอง เธอต้องดูดี ดูสะอาด แล้วก็ดู เขาเอิ้นว่าจั่งใด ดูแบบเป็นโปรเฟสชันแนลนะพี่น้อง คือหนึ่งงานที่ข้อยเฮ็ด ถ้าสมมุติว่าข้อยไปย่างห้าง หัวหยองๆ ผมฟูๆ หน้าบ่แต่ง ลูกค้าสิเชื่อใจเฮาบ่ เพิ่นบอกว่าลูกค้าเชื่อใจเฮา เพราะหัวจรดเท้า ไม่ใช่มองไป ตบซบ เขาสิเชื่อใจเธอบ่ อันนี้ลาวบอกข้อยเลยนะคะ เธอจะอยู่บ้าน เธอจะแต่งตัวยังไงก็ได้ ฉันไม่ว่า ฉันไม่ได้สนใจ แต่ถ้าเกิดเราจะไปข้างนอก เราจะไปไหนด้วยกัน คือหนึ่งเลย เราต้องให้เกียรติสถานที่ที่เราไป สอง เราจะต้องดูดี ดูสะอาด บ่ได้เล่ออู้ฟู่จั่งซั้น คือให้ดูดี ดูภูมิฐาน ให้มีความเชื่อมั่น ให้เป็นคนที่เขาเหลียวเบิ่งแล้วบ่แบบ อีนี่มาหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ข้อยก็อธิบายบ่ถูก ถ้าข้อยจะไปข้างนอกกับลาวนะคะ ลาวจะบอก โอเค ได้เวลาไปแต่งตัว คือข้อยจะต้องแต่งตัวดูดี ดูดีในที่นี้บ่ได้หมายถึงใส่เสื้อผ้าแพงๆ หรูๆ เด้พี่น้อง หมายถึงแต่งตัวให้มันดูดี ดูสะอาด ถูกกาลเทศะ บ่แม่นหัวฟูๆ ใส่กางเกงยีนขาดจั่งซี้ เสื้อขาด ฮูจงโปงจึงเปง มันบ่ได้ เพราะว่าลูกค้าที่เฮ็ดธุรกิจกับเราเนี่ยหลาย แล้วเขาก็อยู่แถวๆ นี้ แล้วห้างที่เขาไป มันก็เป็นหม่องที่เฮาไป แล้วทุกเที่ยที่ข้อยไปข้างนอก เพิ่นสิเห็นผู้นั้นผู้นี้ตลอด เพิ่นสิทักผู้นั้นผู้นี้ตลอด แล้วเพิ่นก็ต้องแนะนำให้ข้อยรู้จักว่าคุณผู้นี้เป็นไผ ข้อยเป็นผู้ใด มานำเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ เข้าใจบ่ แล้วมันก็มีผลกับข้อย ถ้าเกิดลูกค้าข้อยไปย่างห้างไปเห็นข้อยแต่งตัวบ่เรียบร้อย แต่งตัวบ่สะอาด คือพี่น้อง การแต่งตัวมันบ่งบอกได้หลายอย่างมาก คือถ้าลูกค้าจะมาลงทุนกับเรา เขาต้องเห็นว่าเราเป็นคนที่โปรเฟสชันแนล ภูมิฐาน ข้อยก็เอิ้นบ่ถูกพี่น้อง เอาง่ายๆ เอาเป็นว่าคนที่เชื่อใจได้ บ่กะโหลกกะลาจั่งซี้แหม เข้าใจบ่ นั่นล่ะ อยู่บ้านข้อยก็สิใส่ พี่น้องเห็นบ่ จั่งซี้ ใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว ข้อยก็สิใส่เสื้อแขนยาว เสื้อข้อยก็สิมี อย่างสีดำ ข้อยก็สิมีอยู่สี่ห้าโต สีดำแบบเดียวกัน อันนี้คือข้อยมัก สีขาว ข้อยก็สิมีสีขาวสี่ห้าโต เพราะข้อยว่าข้อยมัก สีอื่นจะมีอย่างละโตสองโต เพราะว่าส่วนมากแล้วข้อยจะเป็นคนใส่เสื้อสีขาว ข้อยมักสีขาวมาก แล้วสีดำข้อยก็มัก ข้อยมักสองสี เวลาใส่เสื้อผ้าข้อยสิใส่สีดำกับสีขาวตลอด สีอื่นๆ นี่คือว่าช่วงซัมเมอร์ข้อยสิใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันจั่งซี้แหมค่ะ มันแล้วแต่ อยู่บ้านข้อยสิแต่งแบบนี้สำบายๆ เสื้อตัวหนึ่งนี่ ถ้ามักคือสิซื้อมาเลยสี่ห้าโต เป็นคือข้อยบ่ อันนี้คือการที่อยู่นำเพิ่น แล้วเวลาเฮาจะเว้าโทรศัพท์ ให้ไปเว้าในออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศลาวจะอยู่ชั้น 2 ข้างบนจะมีห้องออฟฟิศของลาว แล้วลาวเฮ็ดออฟฟิศให้ข้อย ของข้อย มีออฟฟิศต่างหากของข้อยส่วนตัว อยู่ข้างล่าง อยู่บ้าน อยู่ชั้นนี้นะคะ จะเป็นออฟฟิศข้อย ทุกอย่าง งานข้อยอิหยังซี้ ลาวสิเฮ็ดให้ข้อยไว้ในหั้นนะคะ เวลาลูกค้ามา โทรมา ให้ไปเว้าในออฟฟิศ อย่าเว้าเวลาคนเปิดโทรทัศน์ ลาวสิสอนนะคะ อย่าเว้าเวลาที่มันมีหม่องเสียงดัง มันดูบ่น่าเชื่อถือจั่งซั้นจั่งซี้ ลาวสิสอนข้อยทุกอย่าง ทุกอย่าง การพูด การกิน ทุกอย่าง การเข้าสังคมค่ะ อยู่นี่ลาวจะบอกเบิด ลาวจะบ่ให้ผู้ใดมาว่าให้ข้อยได้ ถ้าเกิดผู้ใดว่าให้ข้อย ลาวจะว่าให้คนคนนั้นเลย เธอไม่มีสิทธิ์ว่าแฟนฉัน ถ้าแฟนฉันเป็นแบบนี้ ฉันคือเป็นคนจะต้องแบบบอกแฟนฉัน ไม่ใช่เธอ และเธอก็ไม่มีสิทธิ์ว่าแฟนฉัน ฉันเท่านั้นที่มีสิทธิ์ว่าแฟนฉัน ลาวจะเป็นจั่งซี้ กับหมู่ลาวบ่มีผู้ใดว่า บ่มีผู้ใดมีสิทธิ์เด้ ถ้าว่าให้ข้อยปุ๊บ ลาวสิเว้าเลยว่า มันบ่แม่นเรื่องของเจ้า จั่งซี้แหมพี่น้อง ลาวก็สิดีเรื่องนี้ แล้วทีนี้ช่วงแรกพี่น้องที่ข้อยเข้ามาอยู่นี่นะ 2 ปี หลังจาก 2 ปีข้อยย้ายมาอยู่นี่แล้วแม่นบ่ <sighs> ทุกๆ อย่างเนี่ย มันแบบ ข้อยเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวอยู่ไทย รับผิดชอบทุกอย่าง แล้วข้อยบ่มีลูก ข้อยอยากมีลูก ข้อยอยากมีหมู่ ข้อยอยากมีหลาน จั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง ข้อยบอกลาวว่า ข้อยอยากเอาหลานมาอยู่นำ หลานสาว ลาวก็เฮ็ดเรื่องให้หลานสาวข้อย เฮ็ดเรื่องโรงเรียน จ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเรียน เฮ็ดวีซ่า ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบิน ทุกอย่าง ลาวเฮ็ดให้หมดเลย ลาวเสียเงินไปเป็นล้าน สำหรับนี่คือสิ่งที่ข้อยขอลาว ลาวเสียเงินไปเป็นล้าน เพราะว่าข้อยอยากมีหมู่ ข้อยอยากให้หลานมาอยู่นำ ข้อยอยากให้หลานมาฝึก มาอยู่นี่ ใหญ่มาเขาจะบ่ได้ลำบาก จั่งซี้แหม คือถ้าเกิดมาอยู่นี่ อยู่ได้เก่ง เพราะว่าทุกอย่างอยู่นี่อยู่กับชีวิตจริง ไม่ได้อยู่กับความฝัน ถ้าเธออยากได้ เธอต้องเริ่มทำ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะทำ เธอต้องลงมือ แล้วก็อย่าท้อ อันนี้คืออยู่บ้านหลังนี้ ถ้าล้มแล้วให้กำลังใจกัน แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เพิ่นจะเป็นจั่งซี้ อยู่นี่คือแบบว่าไม่ได้อยู่ในโลกสวย อยู่ในโลกความจริงมากๆ อันนี้คือชีวิตข้อยอยู่นี่นะคะ อยู่กับเพิ่นเนี่ย